ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนช่าง แล้วก็ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม คลิปช่างกบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ วันนี้นะครับช่างกบจะพามาซ่อม ทีวีฟิลิปนะครับฟิลิปนะครับผมเป็นรุ่นอะไรมาดูกันนะครับ ปาบเขาให้ นะครับรุ่นไหนวะยังไง 32 PHT 5853S/7 นะครับ/67 นะครับรุ่นของมัน <coughs> อาการนะครับลูกค้าบอก ทีแรกไปทำจากร้านอื่นมานะครับผม ไปทำจากร้านอื่นมานะครับ บอกว่ามันมีอะไรอ่ะ เป็นแสงนะครับเป็นแบบแสงไม่ถึง ยังไงไม่รู้นะครับแสงไม่ทั่วจอหรือมีเส้นๆอะไรไม่รู้อ่ะ มาลองดูนะครับแรกบอกไม่ติด นะครับจอมืดแต่มีเสียงนะครับแล้วก็เอามาหาช่างกบ บอกไม่รู้ทำยังไงนะครับ มาดูกัน นะครับ ปรับเขาให้เสียบปลั๊กแล้ว ผมเปิดปิดอยู่ตรงไหนนะแป๊บหนึ่งนะครับ ไฟแดง ทำไมเปิดรีโมทไม่ติด กดปุ่มตรงไหนมีปุ่มข้างหลัง หรือเปล่านี่ นะครับผม ไฟแดงยังติดอยู่กดปุ่มข้างหลังปั๊บ ดับแล้วนี่ไงครับผมติดแล้ว นะครับ ตัวนี้น่าจะ ใช้ไม่ได้ครับปุ่ม เปิดปิด <coughs> มาดูกันนะครับก็ ถ้าดูอย่างนี้ปกตินะครับไม่มีอะไร มี YouTube อ๋อนี่ไงนี่ไงแสง เป็นดำๆ ลองเปิด เชื่อมต่อ Wi-Fi แล้ว แอปต่างๆ แอปของฉัน <coughs> อะไรเนี่ย อ๋อนี่ไง เห็นไหมครับ <laughs> มีอะไรไม่รู้ตรงนี้ เหมือน ไม่ใช่ จอแตกนะครับแสงมัน ยังไงล่ะ อยากให้ดูตรงนี้จะเห็นเลยนะครับเป็นลายดำๆนะครับลายดำๆจะขาวเป็นจ้ำๆขาวเป็นจุด เป็นหย่อมๆนะครับขาวเป็นหย่อมๆแล้วก็ดำเป็นหย่อมๆเหมือนแผนที่ประเทศไทย นะครับ เหมือนฝนตกไม่ทั่วฟ้านะครับเห็นไหม อย่างนี้มันก็ไม่สวยสิครับใช่ไหมล่ะ ต้องดูกันก่อนว่าอะไรมันอยู่ข้างในนะครับ ทำมาวันแรกก็มาเปิดดูก็เป็นอย่างนี้ครับก็เลยเอามาให้ช่างกบดู อยู่แถว <coughs> คนละอำเภอนะครับผมพอดี ลูกค้ามาต่างอำเภอนะครับเห็นบอกทำแถวอำเภอนะครับ โอเคครับคนละจังหวัดด้วย นะครับโอเคเรามาเปิดดูข้างใน ว่ามันเป็นยังไงต้องเจาะไอ แกะนะครับแกะจอออกมาเลยนะครับเอาจอออกมานะครับจะได้รู้ว่ามันเกี่ยวกับหลอดแบ็คไลท์หรือเกี่ยวกับอะไรนะครับมาดูกัน แป๊บหนึ่งครับเขาแกะแป๊บหนึ่งรุ่นนี้รู้สึกว่าช่างกบจะมีนะครับหลอดแบ็คไลท์รุ่นนี้ ของฟิลิปไม่รู้ใช้ด้วยกันได้เปล่าก็มาดูกันพอดีซื้อไว้ <coughs> นาน น่าจะประมาณ2 อาทิตย์แล้วพอดีลูกค้าไม่ซ่อมนะครับรุ่นเดียวกันเลย คล้ายๆกันนะครับแต่จำไม่ได้ว่ามันเป็นรุ่นไหนนะครับเป็นฟิลิป พอดีลูกค้า ซื้อมาแล้ว ทีแรกตกลงซ่อมนะครับไปไปมามาบอก แฟนไม่ให้ซ่อมอ่ะก็ไม่เป็นไรช่างมันก็เลยบอกเงี้ย โอเคครับถือว่าเอาไว้ใช้เพราะได้เปลี่ยนบ่อยนะครับ ขาออกก่อนนะครับ ไว้นี่ดีกว่านะ โอเคแกะออกหมดแล้วนะครับแล้วก็เอา ตัวนี้ออก โอเคครับตัวนี้ออกฝาตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ออกนะครับผม เป็นลำโพง กดออกเลยนะครับ เพราะว่าเราต้อง <coughs> เอาจอออกนะครับ มีตัวล็อกนะครับตรงนี้ ทิ่มเลย ทำไมไม่ออกมัน ตรงนี้ทำไมไม่ออก
กระทรายขี้หมูครับ
ไปแล้วเราก็เก็บไว้ แล้วก็ลูดเข้าดีๆนะครับ ได้ลองได้อะไรเดี๋ยวช็อต ก็สายนี้ก็ออกก่อนนะครับสายเอาออกก่อนนะครับผม ก็ <coughs> ตรงจอ นี่ครับเทปติดก็ เอาออกนะครับ ออกเสร็จแล้วก็ เอาไอ้นี่ออกด้วย แผ่นอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ นะครับ เราจะงัดตรงนี้ ทางขึ้นมา ระวังลายปิ้นขาดนะครับ ทางขึ้นมาปุ๊บ มาแล้วตรงนี้ด้วยนะครับ
อย่างหันหน่อย
ปุ๊บแล้ว
คน
ไม่ค่อยขึ้นมาปุ๊บ กดทีละฝั่งนะครับออกมาแล้วนะครับ มันจะได้เอาทีบาร์ออกง่ายนะครับ เวลางัดก็อย่าไปงัดโดนพวก R พวกอะไรนะครับมันจะมี R ชิปอะไรงัดค่อยๆงัดแล้วก็ค่อย ดึงแงะ เบี่ยงก็คือหักเบี่ยงหักเฉียงมานิดนึงนะครับหักออกมาเฉียงๆมันจะหลุด เพราะว่ามันมีพวก R ชิปพวกอะไรชิปอยู่ตรงนี้บางทีงัดเราก็ต้องระวังนะครับผม ถ้าไม่เอาตัวนี้ออกมันจะเอาทีบาร์ออกไม่ได้ <coughs> อย่างนี้ก็ เอาน็อตออกนะครับน็อตจะอยู่ตรงนี้นะครับจะมีน็อต แบบ สีใสนี้นะครับ น็อตสีชุบโครเมียม สีอะไรใสๆ แล้วก็ หงายท้องครับหงายท้องมาอย่างนี้ปึ๊บ นี่เลยครับ มาฝั่งนี้ดีกว่าเอาทางทีบาร์มาทางตัวเองนะครับ อย่างนี้ไม่ต้องแกะวงจรก็ได้นะครับไม่ต้องไปเกี่ยวกับวงไม่ต้องไปแกะวงจรอะไร นะครับเพราะว่า มันออกง่าย แล้วก็เป็นแบนๆเงี้ยพวกไขควงแบนหรืออะไรแบนๆเดี๋ยว ช่างกบใช้ เกียง ตัวเกียงนี้ งัด มุมนี้ครับงัดแล้วเอาขึ้น สไลด์แล้วก็ขึ้น ระวังจอแตกนะครับต้องระวังให้ดี เพราะมันแบนไงนี่ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆพยุงไปเรื่อยๆหลุดแล้วนะครับผม ตรงนี้มั่ง ตรงนี้ ค่อยๆนะครับค่อยๆเดี๋ยวแตกนะครับต้องเบาๆมืออ่ะของงัดออกก่อนแป๊บหนึ่งนะครับของงัดออกก่อนแป๊บ <coughs> เวลางัดเราจับเงี้ยจับปลายเงี้ยอย่าให้มันเข้าลึกนะครับ นี่คราวนี้ งัดเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็ สไลด์เงี้ย ปึ๊บอย่าให้มันเข้าลึกมาก นะครับเอาแค่นี้ เข้าพอดีพอดีงัดแล้วก็งัด กิ้มขึ้นไปไล่ขึ้นไปเรื่อยๆให้เข้าแค่นี้ จับไว้นะครับไม่ต้องให้ไปเข้าลึกเดี๋ยวมันจะโดนจอ นี่ ไปเรื่อยๆนะครับอันวิธีนะครับ ตรงนี้มุมก็ กรีดเงี้ยเราค่อยงัดขึ้นอันนี้เป็นเกียงช่างกบซื้อ20 บาท เป็นเกียงนะครับเหมือนไอ้โอสีมาทำเป็นแบนๆนะครับ แล้วแต่บางทีก็ใช้พลาสติกก็ได้ครับโอเค ออกหมดแล้วนะครับผม <coughs> วางแล้วครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งต้องเอามาทางตัวเองนะครับจะได้เอาจอออกง่ายนะครับผม <coughs> อันนี้เก็บก่อน นะครับ ปลดแพ ออกก่อนแล้วค่อยยกจอนะครับค่อยยกจอ อะไรโต๊ะมันแคบนะครับยกเอาอันนี้ขึ้นมา ยกขึ้นมาอย่างนี้ครับ อย่าให้ระวังไอ้ตรงนี้นะครับแพรตรงสองข้างนี้นะครับระวังขาดนะครับผมระวังขาดนะครับ ยกขึ้นมาเอานิ้วจิก จิกตรงนี้นะครับนิ้วจิกเงี้ยฝั่งนี้ก็จิก จิกเข้าไปแล้วสไลด์จับดีๆนะครับขึ้นมาอย่างนี้ วางนะครับผม <coughs> อันนี้ก็งัดเหมือนกันงัดออก นะให้ดูว่ามี เปิดไฟให้ดูนะครับ ดูแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะมีตรงที่เราจะงัดนะครับ ไหมครับ มันจะมีไอ้ตรงเขาเรียกอะไร เดี๋ยว ความสว่างขึ้นมา นี่ตรงนี้ มันจะงัดห้ามงัดนี่เราต้องงัดตรงนี้งัดขึ้นมา มันจะหลุดนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ครับ นี่ ช่างกบเคยงัดผิดแล้วมันหักนี่มันจะมีตรงนี้ เราต้องงัดตรงนี้ออกมันถึงจะขึ้น งัดตรงนี้นะครับงัดตรงนี้ออก มันถึงจะหลุดออกงัดอย่างเงี้ยเห็นไหมครับออกแล้ว แล้วตรงนี้มีเรื่อยๆนะครับอย่างเงี้ย มีตรงนี้ตรงนี้ด้วยนะครับระวังไม่ใช่ว่างัดตรงนี้นะครับไม่ใช่ว่างัดขึ้นอย่างนี้นะครับ ถ้างัดแบบนี้หักเลย เราต้องดูว่ามันมีไอตัวกิ๊บล็อกหรือเปล่าประมาณนี้โอเคครับ รุ่นนี้มันจะมีตัวงัดแบบนี้เฉพาะของมันนะครับเฉพาะของมันนะครับรุ่นอื่นอาจจะไม่มีนะครับแล้วแต่รุ่น เอาออกมาแล้วเราก็มาดูกัน นะครับ <coughs> ว่าหลอดไฟมันเป็นยังไงนะครับ หลอด LED backlight นะครับ ก็จำไว้ด้วยว่ามันอยู่ยังไงนะครับ จะได้ใส่ให้ถูกนะครับ อันนี้แผ่นเกลี่ยแสงนะครับต่างๆ แผ่นเกลี่ยแผ่น กระจายแสงนะครับเกลี่ยแสงกระจายแสงเอา เจอแล้วครับผมแป๊บหนึ่งนะครับ โคตรมักง่ายเลยช่างกบว่า แปะติด อย่างนี้ก็หลุดหมดเลยสิครับ ลูกค้าบอก <coughs> ทำมา เท่าไหร่อ่ะ900 หรือ1,100นะจำไม่ได้นะครับอยู่ประมาณนี้ ถือว่า จริงๆก็ไม่ได้ว่าแพงอะไรมากมายแล้วครับมันก็ธรรมดาแต่ว่าต้องเอาตัวเก่าออกแล้วก็ทำให้มันสวยกว่านี้ไอ้นี่น่าจะเป็นลายงูที่เราเห็นแล้วก็อะไรไม่รู้ ไอ้ตัว แผ่น พลาสติกขาวๆตรงนี้ก็ไม่มีนะครับ ก็ไม่มีนะครับมันจะสะท้อนไอ้นี่ เหล็กตัวนี้จะสะท้อน ไม่รู้ว่าไอ้ตัว นะหลอดมานี่ นะครับ ไม่รู้ว่าตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับ <coughs> แล้วก็ไอ้รุ่นนี้นะครับรุ่นไม่รู้ว่ารุ่นเดียวกันหรือเปล่าจำไม่ได้นะครับมันนานแล้วนะครับมันประมาณเดือนแล้วตัวนี้ที่ช่างกบ ซื้อมานะครับจำไม่ได้ว่ารุ่นเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่า ขอให้รุ่นเดียวกันด้วยนะครับผม <laughs> จะได้ไม่ต้องไปสั่งซื้อไม่งั้นก็ช่างกบไม่ใช่รุ่นเดียวกันช่างกบก็ต้องสั่งซื้อนะครับสั่งซื้อมาใส่นะครับผม <coughs> แล้วก็ไอแผ่นขาวๆเนี่ย ก็มีในตู้นะครับไม่รู้มันเท่ากันไหมไปดู ครับ ไปดูก่อนแป๊บแผ่นตัวนี้นะครับ มันเป็นของฟิลิปเหมือนกันนะครับ ทำไมมันพอดีพอดีจังเลย อันนี้เก็บไว้นะครับมีหลายแผ่นนะครับเป็นของ LG Samsung ก็มีแล้วก็อันนี้เป็นของฟิลิปนะครับมีอยู่3รุ่น ละรุ่นนะครับ เก็บไว้ในบ้านนะครับอันนี้พอดีว่าจะ มันมีอยู่ในตู้พอดีข้างในนะครับ บอกเป็นของฟิลิปด้วยตัวนี้นะครับ แล้วก็ มีแผ่นอย่างนี้ ช่างกบเก็บไว้นะครับเก็บไว้พวก LG Samsung จะเก็บไว้เผื่อมันใช้ได้นะครับ เผื่อมันขาดนะครับไม่รู้ใช้ได้ด้วยกัน ได้หรือเปล่านะครับมาดูนะครับผม ใช้ได้ก็ดีนะครับ ยังไม่เห็นเลยว่ามันประมาณ1 2 3ถ้าไม่ได้ก็ต้องเจาะนะครับเจาะ1 2 3 4 5 6 6 6หลอด6หลอดนะครับไม่ใช่6หลอด6หลอดแหละครับ2ชุดนะครับ ไม่ได้ก็ต้องเจาะใส่นะครับผม ทำไมมัน มีรูไอ้นี่ด้วยรูอะไรไม่รู้อ๋อ น่าจะใช่ นะครับ ทำมาตั้ง900 800-900ก็น่าจะทำให้ดีกว่านี้นะครับ คือจะราคาเท่าไหร่ก็ต้องทำให้สวยนี่รูตรงนี้มันน่าจะใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยว ช่างกบขอแกะตัวเก่าแป๊บหนึ่งนะครับ ต้อง แกะดู <coughs> ถ้าใช้ได้ อันนี้ก็ฟิลิปนะครับตัวนี้ก็ฟิลิปนะครับฟิลิปเหมือนกันเลยนะครับผม แต่ว่า จำรุ่นไม่ได้นะครับจำรุ่นไม่ได้นะครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับ ต้อง ถ้าใช้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับไอตัวหลอดเดี๋ยวจะสั่งมาใหม่แต่ถ้าไอตัวนี้ใช้ไม่ได้ก็ต้องเจาะกลมๆใหม่นะครับให้มัน ใส่พอดีนะครับฟิลิป มีเก็บไว้เหลืออยู่ชุดเหลืออยู่แผ่นเดียวแหละครับนอกนั้นก็เป็น LG Samsung อันละแผ่นนะครับ ชุดมีอันละแผ่นเก็บไว้ เดี๋ยวขอแกะไอตัวนี้ก่อนนะครับ เป็น ไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นของมัน สองอันนี้ ไม่รู้ตัวไหนเป็นของ ช่างกบคิดว่าไอ้สองตัวเนี้ย คือ สองรุ่นเนี้ยคนละรุ่นนะครับแต่ว่า มันน่าจะเป็นฟิลิปเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นฟิลิปเหมือนกันเพราะว่าถ้าไม่ใช่ฟิลิปก็ ไม่น่าจะใช่อะคอเนติกก็มันคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันมากส่วน LG Samsung มันไม่ค่อยมีแบบนี้มันจะเป็นถ้วยใหญ่ๆของ LG นะครับ Samsung ก็มีบอกไม่ถูกครับ ดูก่อนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นของที่ใส่มานะครับส่วนตัวนี้น่าจะเป็นของมันนะครับตัวนี้1 2 3 4 5 6 อ้าว6อันพอดีกับช่องอันนี้ไม่รู้มาจากไหนก็ดูก่อนว่า มันเป็นไฟ3โวลต์หรือ6โวลต์นะครับช่างกบขอบัตรฟรีออกไม่แน่ใจว่า อ๋อไม่ได้เสีย นะครับ ไม่แน่ใจว่า6โวลต์หรือ3โวลต์นะ ขอใช้ไอ้ที่วัดก่อนนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้ มันเป็น3โวลต์นะครับเป็น3โวลต์ที่ช่างกบสั่งมาของฟิลิปนะครับฟิลิปมันจะมี3โวลต์6โวลต์นะครับ3โวลต์6โวลต์ช่างกบเคยเปลี่ยนนะครับผม ใส่แทนกันได้แต่ไม่รู้ไม่เคยใส่นะครับมันจะทนหรือเปล่าหรือยังไง ตามไฟนะครับ ไฟของมัน แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง เราจะรู้ได้ไงตัวไหนเป็น6โวลต์3โวลต์บางทีมันไม่เขียนบอกนะครับอย่างนี้ นี่ไม่เขียนบอก3โวลต์6โวลต์นะครับผม บางอันก็เขียนบอกนะครับแล้วแต่ เราก็วัดด้วยมิเตอร์ คูณ1นะครับเหมือนเดิม <coughs> ถ้า6โวลต์ก็ไม่ติดถ้า3โวลต์ก็ติดเราก็ดูด้วยว่าฝั่งไหนลบฝั่งไหนบวกนะครับ ติดลีลีตัวนี้ติดลีลีตัวนี้ ดูนะครับ ยังไงดีเลย เอานะ เอาถ้า3โวลต์มันจะขึ้นไหนดูตัวนี้ ดูตัวใหม่นี่ขึ้นนี่3โวลต์แน่นอนหลอดไม้หลอดไอ้ที่เขามาใส่ใหม่นะครับ3โวลต์นี่ขึ้นนะครับ นี่3โวลต์นี่ขึ้นนะครับ ตรงนี้ด้วย นี่ขึ้นนะครับ นี่ก็คือ test ได้ว่าตัวไหนเป็นหลอด6โวลต์3โวลต์ นะครับอันนี้3โวลต์อันนี้ถือว่าตัวใหม่3โวลต์นะครับตัวเก่าเป็น3โวลต์หรือ6โวลต์ ลบ บวก นี่ไม่ขึ้นนะครับ ปึ๊บไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวเขียนไว้ก่อน ลบ นี่บวก ไม่ใช่ใช่ไป ลบบวก ลบ บวก ลองดู ตรงนี้ลบบวก ลบ บวก ก็ไม่ขึ้นนะครับไอตัวเก่ามาดูตัว มาดูไอตัว ชุด test นะครับชุด test หลอดช่างกบวัดดู ถ้าขึ้นก็แสดงว่าเป็น6โวลต์หรือว่าหลอดมันขาดก็ไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจว่าหลอดมันขาดหรือเปล่าหรือมันเป็น3โวลต์เหมือนกับหลอดใหม่ที่เขาใส่มา ปึ๊บ อันนี้บวกลบเนาะ นี่ไงเห็นไหมขึ้นแล้ว นี่เห็นไหมขึ้นแล้วครับอันนี้เป็น6โวลต์นะครับ อันนี้หลอดเก่านะครับหลอดเก่านี่อันนี้ตัวนี้หลอดเก่านี่6โวลต์ อันนี้ลบอันนี้บวกบวกฝั่งนี้ลบฝั่งนี้ เดี๋ยวมิเตอร์มาจิ้มดู ตัวนี้หลอดนี้ติด จิ้มตัวนี้ดู อันนี้ลบนะ นี่บวกนะ ปึ๊บเห็นไหมไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นแสดงว่าเป็น6โวลต์เอามา โอ้โหสุดยอดครับ พูดง่ายๆสุดยอดเอา6โวลต์มาใส่3โวลต์เอา3โวลต์มาใส่6โวลต์โอ้ ไปกันใหญ่แล้วครับช่าง เอาแต่เงินอย่างเดียวเอาแต่ตังค์อย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องมีคุณภาพ นะครับ อ่ะ ช่างกบจะเอาตัวใหม่มาเทียบดูนะครับมันใช้ได้ไหม แป๊บนึงนะครับ25 นาทีแล้ว ใช้ได้ไหม นี่ตัวใหม่ เอา นี่ เหมือนกัน